ค่ะกราบสวัสดี FC ช่องสาระจับฉ่ายนะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ นะคะ ให้ด้วยนะคะจะได้เป็นการที่แบบว่ามีกำลังใจหรือถ้าใครอยากกด ช่วยสนับสนุนนะคะ กดปุ่ม Super Thanks ให้หน่อยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจหาการคำนวณสูตรมาให้ทุกคนเอาไปลองทำกันดูนะค่ำคืนนี้เราจะมาแจกคือสูตรของ Nikkei เช้านะคะ ก็คือว่า 2 ตัวมา 1 ตัวนะคะ ถ้าทุกคนจะเอาไปเล่นสูตรนี้นะคะ ให้แทงทั้งบนทั้งล่างเลือกเอา 1 ตัวนะคะทุกคน สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ทำได้ทุกคนหรือถ้าใครแต่ว่ามันบอกไว้ก่อนนะว่ามันเป็นสูตรระยะสั้นนะคะ แต่ถ้าใครอยากแบบว่าได้สูตรระยะยาวให้มาเรียนคอร์สของแอดบีนะคะ 1,999 บาทได้สูตรระยะยาวตายตัวเลยนะคะ ก็คือคอร์สตาราง 15 ช่องนะคะ เรียนง่ายเข้าใจง่ายนะคะทุกคนเป็นรูปแบบวิดีโอแล้วก็มีกลุ่มปิดให้เรียนนะคะ และในกลุ่มนะคะ เราจะอัปเดตรีวิวสูตรให้ตลอดนะคะทุกคน หรือถ้าใครไม่ แบบว่าไม่เข้าใจก็ทักถามแอดบีได้เลยคือ เฉพาะคนที่เรียนนะทักถามได้นะคะ แต่ถ้าไม่ได้เรียนคอร์สตาราง 15 ช่องก็ ดูในคลิปวิดีโอได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าเราจะใช้หลักไหนในการคำนวณนะคะ เราจะใช้ 10 บนนะคะก็คือ ตัวนี้นะคะ 10 บน เอาตัวนี้มาตั้งนะคะ แล้วก็บวก 5 บวก 1 คงที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก็เราจะเอาเป็น 9 นะคะ ก็คือ 9 บวก 5 นะคะ เท่ากับ 14 นะ เท่ากับ 14 เราก็จะได้เด่นละ 1 ตัวเท่ากับ 14 ให้ดึงแต่เลข 4 นะคะ ออกมานะคะ แล้วก็มาเพิ่มแต้มเอานะคะ ก็คือ เด่นคือ 4 แล้วก็ 5 นะคะ 4 แล้วก็ 5 นะคะทุกคน เราก็มาเช็คดูว่ามันมีไหมว่า 4 5 มีตัวไหนมา เราก็ติ๊กไว้นะคะ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วต่อมานะคะ ให้เอาเลข 6 นะคะ คือตัวนี้นะ 6บวก5นะคะ เท่ากับ11นะ เราก็จะดึง1ออกมานะคะ ก็คือ1แล้วก็2เราก็มาเช็คดูเลยนะคะว่า1กับ2มีตัวไหนบ้างนะคะ ก็เห็นได้ชัดว่ามันเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็ดูได้นะตาราง15ช่องนะคะ ถ้าใครอยากเรียนได้เลยนะคะทุกคนนะคะ เราก็เห็นไหมมันก็เข้าเลข1นะคะ ต่อมาเราก็ให้เอา0บวก5นะคะ เท่ากับ5นะคะ เราจะได้เด่นเป็น5แล้วก็6นะ เช็คเลยนะคะ เช็คเลยนะว่าเข้าไหม ก็จะเข้าที่เลข5นะคะ ตัวนี้ เห็นไหม มันง่ายมากเลยนะทุกคน มันง่ายมากๆนะคะ ถ้าใครตั้งใจทำดีๆนะ ถ้าใครตั้งใจทำดีๆนะคะ ต่อมาให้เอาเลข2นะคะ2บวก5นะคะ เท่ากับ7นะคะ2ตัวนี้นะ เท่ากับ7เราก็จะได้เด่น7นะคะ บวกอีก1นะคะ ก็คือ8เราจะได้เด่น7กับ8นะคะ เราก็มาเช็คเหมือนเดิมนะคะว่า7กับ8มาตัวไหนมาเลข7นะ ทั้งบนทั้ง10ล่างนะคะ เอ้ยหน่วยล่างนะคะ ตัวนี้ แต่เท่าที่ดูนะ มันจะมา2ตัวล่างนะทุกคน เห็นไหมมันจะมา2ตัวล่างนะ ต่อมานะคะ เอา4นะคะ4บวก5เท่ากับ9นะคะ เราจะได้เด่นเป็น9กับ0นะคะ อันนี้ของวันพรุ่งนี้นะ ที่เอามาให้ดูนะคะ ของวันพรุ่งนี้นะคะ ของเด่นพรุ่งนี้นะ9กับ0ถ้ารอบเช้ามันไม่มา มันจะมารอบบ่ายนะคะ คุณตามจิกไว้ได้เลยนะคะ รอบเช้าไม่มา มารอบบ่ายนะคะ ทุกคนนะ เห็นไหมมันก็มานะ ทุกคน แต่ว่าตาราง15ช่องที่แอดมินนำเสนอเนี่ยนะ บอกได้เลยว่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าเลขหาม เลขเบิ้ล เลขพี่น้องจะมาตอนไหน มันจะบอกได้เลยนะ ตาราง15ช่อง ราคานี้ไม่แพงนะคะ ทุกคนละนะ ราคานี้ไม่แพง ก็เป็นราคาที่ย่อมเยาและทุกคนเข้าเรียนได้นะคะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาถามเพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ กับการเรียนนะคะ แต่อันนี้เราแจกให้ฟรีๆบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นสูตรระยะสั้นนะคะ ระยะยาวต้องมาเรียนนะคะทุกคน คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า